แบบฝึกหัด สามจุดหกจุดสอง การเปรียบเทียบระยะเวลา หน้า แปดสิบเอ็ด ถึงหน้า แปดสิบสอง ข้อ หนึ่ง เติมคำว่ามากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ ในหน้านี้นะคะ นักเรียนจะต้องรู้ความสัมพันธ์ของชั่วโมงกับนาทีนะคะ ซึ่งเราทราบว่า หนึ่ง ชั่วโมง เท่ากับ หกสิบ นาทีนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที กับ เก้าสิบ นาทีนะคะ เราทราบว่า หนึ่ง ชั่วโมง มี หกสิบ นาที หกสิบ รวมกับ สามสิบ ได้เป็น เก้าสิบ นาทีนะคะ เก้าสิบ นาทีกับ เก้าสิบ นาที ดังนั้นเติมคำว่า เท่ากับ ข้อที่สองค่ะ หนึ่งร้อย นาทีกับ หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงมี หกสิบ นาทีนะคะ หนึ่งร้อย นาทีมากกว่า หกสิบ นาที ดังนั้น หนึ่งร้อย นาทีก็จะมากกว่า หนึ่ง ชั่วโมง ข้อที่สามค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีกับ สาม ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงมี หกสิบ นาทีนะคะ ถ้า สาม ชั่วโมงก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที ดังนั้นเติมคำว่าเท่ากับ ข้อที่สี่นะคะ สองร้อย นาทีกับ สาม ชั่วโมง สามสิบ นาที สาม ชั่วโมงเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาที รวมกับอีก สามสิบ นาที ได้เป็น สองร้อยสิบ นาที สองร้อย น้อยกว่า สองร้อยสิบ ดังนั้น สองร้อย นาที น้อยกว่า สาม ชั่วโมง สามสิบ นาทีนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ สามร้อยยี่สิบ นาที กับ ห้า ชั่วโมง สิบห้า นาที ห้า ชั่วโมง เท่ากับ สามร้อย นาที รวมกับอีก สิบห้า นาที ได้เป็น สามร้อยสิบห้า นาที สามร้อยยี่สิบ น้อยกว่า สามร้อยสิบห้า ดังนั้น สามร้อยยี่สิบ นาที น้อยกว่า ห้า ชั่วโมง สิบห้า นาที ข้อที่หกนะคะ สอง ชั่วโมง สามสิบ นาที กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที สอง ชั่วโมง เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที รวมกับอีก สามสิบ ได้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นาที ซึ่งเท่ากันนะคะ ดังนั้นเติมคำว่าเท่ากับ ข้อที่เจ็ดนะคะ สี่ชั่วโมงสามสิบนาทีกับสองร้อยห้าสิบนาที สี่ชั่วโมงเท่ากับสองร้อยสี่สิบนาที รวมกับอีกสามสิบนาที ได้เป็นสองร้อยเจ็ดสิบนาที สองร้อยเจ็ดสิบมากกว่าสองร้อยห้าสิบ ดังนั้น สี่ชั่วโมงสามสิบนาที มากกว่าสองร้อยห้าสิบนาทีนะคะ ข้อที่แปดนะคะ แปดชั่วโมงกับห้าร้อยนาที แปดชั่วโมงนะคะ เท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบนาที สี่ร้อยแปดสิบน้อยกว่าห้าร้อย ดังนั้นเติมคำว่าน้อยกว่า ข้อที่เก้านะคะ สามชั่วโมงสามสิบนาทีกับหนึ่งร้อยแปดสิบนาที สามชั่วโมงนะคะ เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบนาที รวมกับอีกสามสิบนาที ได้เป็นสองร้อยสิบนาที สองร้อยสิบมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบ ดังนั้นเติมคำว่ามากกว่า ข้อที่สิบนะคะ หนึ่งชั่วโมงสี่นาทีกับหนึ่งร้อยสี่นาที หนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาที รวมกับอีกสี่นาที ได้เป็นหกสิบสี่นาที หกสิบสี่น้อยกว่าหนึ่งร้อยสี่ ดังนั้นหนึ่งชั่วโมงสี่นาที น้อยกว่าหนึ่งร้อยสี่นาทีนะคะ ต่อไปหน้าแปดสิบสอง ข้อสองใหญ่ เติมคำว่ามากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ เป็นตารางกิจกรรมของต้นกล้านะคะ และระยะเวลาในการทำกิจกรรม โดยบอกว่า เล่นฟุตบอล ใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบห้า นาที รดน้ำต้นไม้ แปดสิบห้า นาที ช่วยพ่อให้อาหารไก่ หนึ่งชั่วโมง สามสิบเจ็ด นาที ช่วยแม่ถูบ้าน เก้าสิบเจ็ด นาที ทำการบ้าน สองชั่วโมง สิบห้า นาที ครูจะเปลี่ยนระยะเวลาการทำกิจกรรมให้เป็นนาทีก่อนนะคะ หนึ่งชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาที รวมกับอีก ยี่สิบห้า นาที ได้เป็น แปดสิบห้า นาที ต่อไปนะคะ ช่วยพ่อให้อาหารไก่ หนึ่งชั่วโมง สามสิบเจ็ด นาที หนึ่งชั่วโมงคือ หกสิบ นาที รวมกับอีก สามสิบเจ็ด นาที ได้เป็น เก้าสิบเจ็ด นาที ต่อไปค่ะ ทำการบ้าน สองชั่วโมง สิบห้า นาที สองชั่วโมงคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที บวกอีก สิบห้า นาที ได้เป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า นาที มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ เวลาที่ใช้ทำการบ้านกับเวลาที่ใช้รดน้ำต้นไม้ ทำการบ้านใช้เวลา หนึ่งร้อยสามสิบห้า นาที รดน้ำต้นไม้ใช้เวลา แปดสิบห้า นาที หนึ่งร้อยสามสิบห้า มากกว่า แปดสิบห้า เติมคำว่ามากกว่านะคะ ข้อที่สองค่ะ เวลาที่ใช้เล่นฟุตบอลกับเวลาที่ช่วยแม่ถูบ้าน เล่นฟุตบอลใช้เวลา แปดสิบห้า นาที ช่วยแม่ถูบ้านใช้เวลา เก้าสิบเจ็ด นาที แปดสิบห้า น้อยกว่า เก้าสิบเจ็ด ดังนั้นเติมคำว่าน้อยกว่า ข้อที่สามนะคะ เวลาที่ช่วยพ่อให้อาหารไก่กับเวลาที่ใช้รดน้ำต้นไม้ ช่วยพ่อให้อาหารไก่ใช้เวลา เก้าสิบเจ็ด นาที รดน้ำต้นไม้ใช้เวลา แปดสิบห้า นาที เก้าสิบเจ็ด มากกว่า แปดสิบห้า ดังนั้นเติมคำว่า มากกว่า ข้อที่สี่นะคะ เวลาที่ใช้เล่นฟุตบอลกับเวลาที่ใช้รดน้ำต้นไม้ เล่นฟุตบอลใช้เวลา แปดสิบห้า นาที รดน้ำต้นไม้ก็ใช้เวลา แปดสิบห้า นาที ดังนั้นเติมคำว่าเท่ากับนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ เวลาที่ช่วยพ่อให้อาหารไก่กับเวลาที่ใช้ทำการบ้าน ช่วยพ่อให้อาหารไก่ใช้เวลา เก้าสิบเจ็ด นาที ทำการบ้านใช้เวลา หนึ่งร้อยสามสิบห้า นาที เก้าสิบเจ็ด น้อยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ดังนั้นเติมคำว่า น้อยกว่านะคะ ข้อที่หกค่ะ เวลาที่ใช้ทำการบ้านกับเวลาที่ช่วยแม่ถูบ้าน เวลาที่ใช้ทำการบ้านคือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นาที เวลาที่ช่วยแม่ถูบ้านคือ เก้าสิบเจ็ด นาที หนึ่งร้อยสามสิบห้า มากกว่า เก้าสิบเจ็ด ดังนั้นเติมคำว่ามากกว่านะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะ เวลาที่ช่วยแม่ถูบ้าน กับเวลาที่ช่วยพ่อให้อาหารไก่ เวลาที่ช่วยแม่ถูบ้านคือ เก้าสิบเจ็ด นาที เวลาที่ช่วยพ่อให้อาหารไก่ ก็คือ เก้าสิบเจ็ด นาที ดังนั้นเติมคำว่าเท่ากับนะคะ ต่อไปข้อที่แปด เวลาที่ใช้รดน้ำต้นไม้ กับเวลาที่ช่วยแม่ถูบ้าน รดน้ำต้นไม้ใช้เวลา แปดสิบห้า นาที ช่วยแม่ถูบ้านใช้เวลา เก้าสิบเจ็ด นาที แปดสิบห้า น้อยกว่า เก้าสิบเจ็ด ดังนั้นข้อที่แปด เติมคำว่า น้อยกว่านะคะ ข้อที่เก้าค่ะ เวลาที่ใช้เล่นฟุตบอลกับเวลาที่ช่วยพ่อให้อาหารไก่ เล่นฟุตบอลใช้เวลา แปดสิบห้า นาที ช่วยพ่อให้อาหารไก่ใช้เวลา เก้าสิบเจ็ด นาที แปดสิบห้า น้อยกว่า เก้าสิบเจ็ด ดังนั้นในข้อที่เก้านะคะ เติมคำว่า น้อยกว่า ข้อที่สิบค่ะ เวลาที่ใช้ทำการบ้าน กับเวลาที่ใช้เล่นฟุตบอล เวลาที่ใช้ทำการบ้านคือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นาที เวลาที่เล่นฟุตบอล คือ แปดสิบห้า นาที หนึ่งร้อยสามสิบห้า มากกว่า แปดสิบห้า ดังนั้นในข้อสิบนะคะ เติมคำว่ามากกว่า